ครับสวัสดีครับพี่น้องทีมรังดับทุ่มช่องวิถีชีวิต Channel ครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาเบิง
ลูกทองเจ้าของแน่บ่
มาเบิงงัวงามครับ เราไปพอครับจากกวางงัวมาเลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอแนะนำตัวนะครับคุณพ่อ
คุณพ่อไพศาลอุยศิลาครับ
อ่าเดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านไหนนอครับ
บ้านหนองตอครับ
บ้านหนองตอตำบลหยังครับพ่อ
ตำบลหัวสร้างอำเภอยะตูครับจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมเดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านหนองตอตำบลหัวสร้างอำเภอจตุนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้พ่อเลี้ยงงัวอยู่จักตัวครับ
มันจะนี่ขายไปเหลืออยู่สามตัวครับ
เหลืออยู่สามตัวพ่อเลี้ยงงัวมาจากปีแล้วครับพ่อ
ครับ บ่ทันถึงสิบปีหรอกครับ
อ๋อมาตั้งถึงสิบปีตะกี้เลี้ยงงัวแบบไหน
สักขี้กับมันเลี้ยงกับบ่พันง่วงงามครับพ่อพันกลาง วันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาใหม่เรื่อยๆครับ
อ๋อเปลี่ยนมาใหม่เรื่อยๆบัดนี้เดี๋ยวนี้อยู่ในคอกเฮานี่เฮาเลี้ยงแบบไหนครับคุณพ่อ
ก็ทำเลี้ยงธรรมดาบ้านเฮาแล้วก็เอาตัดหญ้านะมันแท้เหรอครับให้มันกินแล้วก็หญ้าบดเนี่ยหญ้านี่เปียนี่ครับ
อ๋อ ครับหนานี่เปีย บัดนี้อยู่นี่เฮาอั่น เฮาได้รับผลกระทบจากโรคบ่ครับคุณพ่อ
บ่ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นโรคหยังจังเที่ยอยู่นี่ครับ
บ่ บ่เป็นจักตัวบ่เฮามีวิธีการจัดการจังไดบ่ครับเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนมีฉีดวัคซีนป้องกันบ่หรือว่าจังไดครับ
ครับ บ่ได้ฉีดครับใช้แต่ยาไอ้มาพ่นกัดแมงสิ
อ๋อคุณพ่อใส่ยาหยังมาพ่นกันแม่ง
น้ำปศุสัตว์มันยาหยังล่ะขวดมันมีอยู่ครับอยู่หั่นน่ะ
กวดสี
ขวดคือขวดยาเขาอีดอนนี่ครับขวดละร้อยห้าสิบบาท
โอ้ใส่ยาตัวนั้นพ่น
แม่นเอามาใส่ไอ้เครื่องฉีดผ้านี่อันอันซักผ้าอันเขารีดผ้าก็ฉีดมัน
ไอ้ฟ็อกซี่เฮานี่ติ
แม่น
อืม
ฉีดฉีดฉีด
ครับเดี๋ยวบัดนี้ สิให้คุณพ่อพาชมงัวแต่ละตัวว่าเพิ่นมีแบบใดครับเอาตัวใดก่อนครับคุณพ่อ
แล้วแต่ครับ
ถ้าซั่นเอาตัวนี้ก่อนเนาะเนี่ยเนี่ย
ครับ
ครับตัวนี้นี่เป็นลูกผสมหรือว่าเป็นเลือดร้อยครับพ่อนี่
อันนี้สมเลือดร้อยครับดูบอกที่ไว้
ลูกซีไว้
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกผสมเด้อครับผมเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับตัวนี้อายุจักเดือนแล้วครับคุณพ่อ
ปีแน่ๆนี่ครับ
ปีเนี้ยเนี่ย โอ้ปีเนี้ยเนี่ย
ครับ
เลี้ยว ไอ้ตัวนี้ลักษณะเด่นของเพิ่นคือหยังครับคุณพ่อ
ครับผมก็บ่รู้กันครับตอนผู้ใดเพิ่นก็มักเพิ่นมาวนผมอยู่ผมบ่ขายครับนี่
โอ้ มีคนมาให้ราคาไปครับ
ให้เพิ่นให้แล้วครับให้แสนสามครับ
ให้แสนสามแต่ว่าคุณพ่อกะ
ครับ บ่ทันขายครับ
บ่ท่านว่าขาย
แม่นครับ
คือว่าเพิ่นเก็บไว้เลี้ยงเด้อครับผม
ครับ
ตัวนี้ส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าใดครับพ่อเนี่ย
มันอยู่เท่าไหร่วะนี่ส่วนสูง ก็สิประมาณ ร้อยกว่าวะร้อยแน่ๆ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับ
แม่น
ตัวนี้ประมาณยี่สิบห้าได้ตัวนี้เกิดอยู่คอกเขาเองที่พ่อ
แม่นครับเกิดอยู่นี่
ตัวนี้แม่มันเป็น เป็นเป็นงัวโบดหรือว่างัวแดงเลย
งัวโบดครับ
งัวโบด
ครับ
แต่ว่าเฮาใส่เฮาใส่หัวแดงก็ออกมาแดงคือเก่าแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ครับ
ขันขันแม่โบดนี่ว่าหาแต่แม่แดง แม่นซักหลอดกายหลังกระแดง
โอ้ ถ้าเป็นงัวโบดนี่บ่ต้องหาตั้งแต่อันนี้ก็เป็น
ครับ แม่นแม่นแม่สีนวลๆกระแดงครับ
มันแม่สีนวลกระแดง
ครับแต่ว่าขอแต่ว่าติดบด
ครับ ขอแต่ว่าติดโบด
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้แม่สาวสมแล้วครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวผสมแล้ว
ครับ
ผสมตัวใดไปครับคุณพ่อครับ
ไอ้เคหกแปดครับ
ผสม เค เอฟ หกแปดได้ยักเดือนแล้วครับ
นี่เจ็ดเหรียญเขานี่ครับ
เก็บเดือนเขาโอ้เจ็ดเดือนเขา
ครับ
แสดงว่าที่ได้กินน้องอยู่ไว้ตอนนี้ <laughs> ตัวนี้ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
ครับ โอ้ตัวนี้ประมาณ
ร้อยห้าสิบหอดวะ
ถึงครับร้อยห้าสิบถึง
ร้อยห้าสิบได้อยู่เนาะตัวนี้
ครับร้อยห้าสิบได้
แต่ว่าสีแดงดีครับพี่น้องง้อเป็นอยู่นี่แดงเบิดทุกตัวคนว่า ไอ ผสมอยู่น้ำเฮาวะตัวนี้
แม่นครับสมอยู่นี่ครับ
ผสมอยู่นี่
นี่ใบพร้อม
มีใบมีหลอดพร้อมครับไอ้ บานี้ จุดเด่นของงัวตัวนี้คือหยังครับพ่อ
ก็ผมก็บ่ฮู้เพิ่นคือผู้ว่าอยากได้เพิ่นก็มาวนผมอยู่
โอ้
เพิ่นให้แสนเอ็ดแม่นี่
มาวน ครับ ถือว่าสีดีแล้วครับงัวตัวนี้แดงดี เบิ้งครับรูปร่างครับ ให้เบิ้งใกล้ๆ อ่าตัวต่อไปครับวันนี้
แม่นี่อัน
อ่าตัวนี้แหละครับวันนี้
ตอนนี้ก็งัวลูกคอกันสมสมบักอันดามันครับน้ำเชื่อนอกนี่
งัวลูกคอก ผสมอันดามันผสมอยู่กับเฮาแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้
นี่ก็คืองัวลูกคอก
ตัวนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ ประมาณร้อยเท่าไดครับพอร้อยสี่สิบห้าบ่ครับ
ประมาณร้อยสี่
น่าจะร้อยสี่สิบห้าได้ครับ ง้ออยู่เป็นมีแตโตมงามเด้อครับผม
ตัวนี้สมที่ไว้ได้สี่เดือนกว่าแล้วครับเนี่ย
โอ้ได้สี่เดือนกว่าแล้ว
ครับ
บาดนี้ ในการให้ ในการให้อาหารนี่พ่อให้จังไดครับ ให้
ก็ให้
ให้กินจังได
ก็ยังมาโซ่ก็เอาหญ้านะครับใส่ห้างให้ยังตอนบ่ายสองกับหญ้าบดครับหญ้าในเปียก
อ๋อมียานี่เปียบดให้กินตอนบ่ายสอง
ครับ
มีอาหารเสริมบ่คุณพ่อ
บ่ก็มีหัวอาหารทุนซีใส่สมใส่กับหญ้าบดนี่แหละครับ
โอ้ผสมใส่กับหญ้าบดกับให้ให้กินหญ้าบดกับให้กินเพียงเท่านี้เนาะ
แม่นเอาขอคอกกับเพียงใส่ยามมื้อแลงครับ
โอ้บัดนี้การจัดคอกจัดการคอกเฮ็ดจังไดครับคุณพ่อคือจังเออคือจังแบบแหงดีครับแท้คอกเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
คอกนี่ก็คือตื่นขึ้นมาเอาหัวออกคอกแล้วก็เมียนขี้ออกครับเอาขี้ออกทุกมื้อ้
โอ เมี่ยนขี้ออกทุกมือ
ครับ
นี่ครับคอกมันครับเมี่ยนขี้ทุกมือบัดนี้ เฮาก็ปล่อยให้งัวยางอยู่ในนี่แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นครับ
ให้ปล่อยมันยางอยู่แตนี่บ่ให้ไปไสเลย
พอ ช่วงนี้คันเกี่ยวเขาแล้วก็คือเอาออกเลี้ยงปล่อยเลี้ยงล้อนี่แหละครับ
โอ้หมายถึงว่าคันเกี่ยวเขาเลี้ยวก็คือว่าออก
ครับแม่นนี่เอาออกนี่
แถวหน้าเฮาไปนี่แล้วว่าติ
แม่นครับ
บัดนี้ยามคืนยุงหลายบ่ครับพ่อ
ย่องขึ้นกับมีพรางเดี๋ยวเอามุ้งลงครับ
โอ้มียุงอยู่ว่าติ
ครับ
บัดนี้วิธีการป้องกันของเฮาก็คือเอา เอาผ้าด่างนี่ติ
ครับผดังเลยนี่ครับลุง
อ้อม ผ้าด่างลง
ครับ
บัดนี้เปิดไฟหลอดบ่หรือว่าจังได
ก็เปิดเปิดครับ
อืมบัดนี้ถือว่า ถือว่าซอยได้หลายบ่ครับคุณพ่อ
ก็ถือว่าซอยได้หลายอยู่ครับ
ถือว่าซอยได้หลายเนาะ
วันนี้เวลาถ้าถ้ายุงมันจับย่ำขึ้นว่าน้ำขางผดัง
เออ
ผมจะใส่ น้ำส้มใส่สู้กับสันไล่สมใส่น้ำแล้วใส่เครื่องฉีดยาฉีดอ้อมคอกครับ
โอ้พ่นอ้อมเลย
แม่นตายนี่เห็นไหมครับนี่ตายนี่
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
นี่ นี่ตายครับยุงนี่ฟองเอเล่เลยนี่
ตายเบิดเลยครับนี่
ครับไม่ต้องใส่ยายากใส่น้ำส้มใส่สู้กับ้สันไล่ครับ
โอ ฉีดย่ำไหนครับคุณพ่อ
คำมานี่เอาผดังลงประมาณทุ่มหนึ่งนี่ก็ฉีดเลยครับฉีดอ้อมผดังข้างนอกนี่
ฉีดอ้อมไปเลย
ครับกับควันที่แก้งก็ฉีดอีกรอบนึง
อืม นี่แหละครับพี่น้อง คอกเพิ่นครับสะอาดสะอ้านดีแห้งดีบ่มีขี้งัว เลยครับบ่เนี่ย
เอาออกคุ้มมือ
เบิ่งครับงัวเพิ่นสุขภาพก็ดีครับ เพิ่นนะ
ลูกก็ว่าเป็นน้ำมูครับมีสองขอกอยู่นี่มีขอกนี่กับขอกไว้ห้าว่าเป็นขอกมูนี่เป็นหมดครับรับปีสกินแม่นครับ
โอ้โรค โรคบ่เป็นเลยบ่มาไกลอืม ครับสุดท้ายนี้ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณพ่อครับผม
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับ